สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูเครื่องซักผ้า Samsung ไซส์ใหญ่ถังใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้สามารถซักผ้านวมได้และซักน้ำร้อนได้ด้วยนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้รุ่น WA19A8376GW/ST นะคะ ตัวนี้มาพร้อมความจุถังซัก 19 กิโลค่ะ body ด้านนอกเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้มาพร้อมโปรแกรมอัตโนมัติ 12 โปรแกรมค่ะ พร้อมรอบปั่นหมาดสูงสุด 700 รอบต่อนาทีค่ะ ตัวนี้มีความสูงอยู่ที่ 113 เซนติเมตร ส่วนความกว้างอยู่ที่ 70 เซนติเมตรค่ะ ความลึกอยู่ที่ 74.8 เซนติเมตร น้ำหนักเครื่องรวมแล้วอยู่ที่ 61 กิโลกรัมค่ะ มาพร้อมเทคโนโลยี Eco Bubble นะคะ ตัวนี้สามารถช่วยละลายผงซักฟอกได้อย่างหมดจด และทะลุทะลวงเนื้อผ้าได้มากกว่าเดิม 2.5 เท่าค่ะ Dual Storm นะคะ สามารถช่วยสร้างคลื่นน้ำวนเพิ่มพลังซักให้เนื้อผ้าของเราสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมมอเตอร์ดิจิตอลอินเวอร์เตอร์ที่ประหยัดไฟมากยิ่งขึ้น 40% และทำงานเงียบมากค่ะ และมีระบบไอน้ำที่ช่วยให้ผ้าสะอาดยิ่งขึ้นถูกสุขอนามัยด้วยน้ำร้อนและไอน้ำค่ะ มาพร้อมระบบการกรองที่ทรงพลังนะคะ ตัวนี้เรียกว่า Magic Filter ค่ะ ช่วยในการขจัดคราบเปื้อนค่ะ มีตาข่ายช่วยกรอง 2 ชั้นทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ สามารถดักจับขุยฝ้ายหรือว่าปุยฝ้ายหรือเศษต่างๆ ที่หลุดออกจากเนื้อผ้าของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และสามารถทำความสะอาดไส้กรองได้อย่างง่ายดายเนื่องจากสามารถเปิดได้ 180 องศาเลยค่ะ ตัวนี้มาพร้อมฝา slope นะคะ ไม่มีเสียงรบกวนและแรงกระแทกแน่นอนค่ะ ตัวนี้ตัวฝาเป็นกระจก temper นะคะ ช่วยให้เราดูผ้าในถังได้โดยที่ไม่ต้องเปิดฝาค่ะ มาพร้อมฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ให้ถึง 3 ดาวกันเลยค่ะ มาพร้อมถังซักและจานซักเป็นสแตนเลสใช้งานทนทานยาวๆกันเลยค่ะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ รับประกันตัวเครื่องอีก 1 ปี และรับประกันมอเตอร์อีก 20 ปีกันเลยทีเดียวค่ะ หากสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจหจก.ทวีกิจเซ็นเตอร์ หรือเบอร์โทรศัพท์ 074821384 ค่ะ คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าคิดถึงทวีกิจนะคะ สวัสดีค่ะ